พี่สอนพิเศษหลังจากทำงาน นานสิบสามปี เห็นคลิปที่สตาร์ทวงมือสาวๆน่ารักใช่วาตาเขาดูแลน้องดีนะเขาอยากมีน้องมั้งเนี่ย เซรั่มของอะไรคะของชูกะค่ะนี่ ชูกะ underscore Thailand นะคะสั่งได้ที่บ้านเขียวนะ at ชูกะ underscore Thailand มามีทำหัตถการอื่นบนใบหน้าไหมครับ หัตถการอื่น ถ้าเป็นร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยผม ไม่ได้ทำ ฟิลเลอร์ไม่ได้ทำ ถ้าจะมีก็มีแบบโบท็อก นานๆที แล้วก็พวกเลเซอร์ยกกระชับก็นานๆทีคือจริงๆก็อยากทำนะแต่มันไม่ได้มีเวลาไปทำอ่ะ ไม่ใช่ว่าสวยแล้วเลยไม่ทำนะ น้ำตบของอะไรคะ น้ำตบของชูกะเหมือนกันค่ะ at sugar underscore thailand บ้านเขียวนะคะ อันนี้หกร้อยเก้าสิบบาทใช้ดีนะเธอจริงๆตอนแบบมีทองนะเอาเนี้ยมาทาพุงเพราะว่ามันเป็นผื่นแดงๆขึ้นมันมันคงแห้งอ่ะ หายทำเป็นเล่น กระชับรูขุมขนไหม มีวิธีกระชับไหม ก็รูขุมขนมันมันกว้างเพราะว่าหน้าเราผลิตน้ำมันเยอะไง วิธีที่ทำให้รูขุมขนกระชับก็คือเราก็จะต้องให้ผิวเราอะ ผลิตน้ำมันให้น้อยลง เนี่ยเมื่อหลายวันก่อนนะกัดปากตัวเองตรงจุดเดิมเนี่ย ต้องสองรอบเจ็บมากเลย วิธีเติมความชุ่มชื้นให้ผิวตัวเองนะคะเร่งด่วนรีบที่สุดก็คือการมาร์กหน้า มาร์กเข้าไป แต่ถ้ากลัวว่าน่าจะมันกว่าเดิมก็ไปหามาร์กที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มาร์กที่มันไม่ได้เข้มข้นมากก็ได้อะอย่างเช่นพวกมาร์กว่านหางจระเข้มาร์ก ไปลองดูในพวกแบบ เอ่อ Eve and Boy อะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย น่าใช้ทั้งนั้น ฉันเป่าผมก่อนแล้วค่อยแต่งหน้าดีกว่า แล้วก็สิ่งที่จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือการทานจิววิงนะคะ มามีตอนนี้มามีกลับมากินแบบเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดอีกละ พอรู้สึกว่าตอนที่ไป ฮ่องกงอะ แดดมันแรงมาก เด็กๆอยู่ไหนรส original มีรสมะขามมีอะไรอย่างเงี้ย มีหลายยี่ห้อเลยตอนเนี้ย แล้วก็ทานน้ำเยอะๆค่ะทานน้ำขิง แล้วก็เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องอย่างนี้ด้วยนะ เห็นแล้วแบบทำไมตอนที่ฉันท้องตอนที่ฉันปั๊มนมมันไม่มีแบบนี้บ้างเดี๋ยวจะเอาให้ดู มันเป็นเครื่องประคบร้อนน่ะระหว่างปั๊มนมหรือว่าให้นมลูก คือสมัยก่อนน่ะจะบอกว่าสมัยก่อนวะสมัยตอนที่ออยปั๊มนมอ่ะมันไม่ได้มีแบบนี้อย่างดีเราก็คือใช้หูฟังแล้วโบราณกันเลยทั้งที่มันก็ไม่กี่ปีเองเนาะนวัตกรรมมันไปเร็วอ่ะ อย่างตอนของออยอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมีลูกประคบใช่ไหมเวลาหมอหมอเขามานวดให้เขาก็จะทิ้งลูกประคบให้เราเราก็ต้องเอาลูกประคบที่ข้างในเป็นข้าวอ่ะเอาไปใส่ไมโครเวฟแล้วก็เอามาประคบก่อน หมอนิโกะ ไปทำมาแล้วดีมาก เดี๋ยวนะทีละคนนะเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอาจจะลืม เอ่อ แต่ก่อนเราก็จะใช้ข้าวมาประคบใช่ไหมหรือว่าเป็นเอ่อ ผ้าชุบน้ำอุ่นเอามาประคบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้นวัตกรรมนี้เธอ แล้วมันน่าใช้มากไป follow ได้นะร้าน Mellow for Kids นะคะเขามีอุปกรณ์คุณแม่ที่จะทำให้คุณแม่สะดวกสบายในการเลี้ยงลูกอ่ะ เยอะมากแล้วเขาก็มีอุปกรณ์ที่ช่วยในการปั๊มนมน่ารักน่ารักเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกรวยสุญญากาศ ถ้าคนที่ไม่เคยยังไม่เคยมีลูกนะกรวยสุญญากาศคืออะไรเวลาเราให้เนี่ยกรวยสุญญากาศหน้าตาแบบนี้เธอ ไอ้ตรงนี้เป็นแค่จุกมาปิดให้นมมันไม่หกออกมาแต่จริงๆตัวกรวยมันมีแค่นี้สมัยก่อนมันไม่มีหรอกไอ้ตัวหัวปิดปิดอย่างเงี้ยอย่างดีก็เป็นฝาแบนๆมาครอบแต่ตอนนี้เขาทำให้มันน่ารัก อันนี้ก็คือเอามาจุกไปที่หน้าอก และอีกข้างหนึ่งเธอก็เอาลูกเข้าเต้าไปเพราะปกติเวลาเราเอาลูกเข้าเต้าข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งน้ำนมมันจะไหลอัตโนมัติซึ่งถ้าเราไม่มีอะไรมาลองมันก็จะสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นึกออกไหมแต่ถ้าเธอเอาไอ้ตัวเนี้ยมาจุบไว้วิธีจุบก็คือเหมือนกับเราใช้สูญญากาศอะกดให้อีกกรวยเนี่ยมันแบนๆแล้วก็เอามาใส่ไว้ที่หน้าอกใช่ไหมแล้วพอปล่อยปุ๊บมันก็จะดูดจุ๊บติด แล้วน้ำน้ำนมเวลามันไหลออกมานะมันไม่ได้ไหลเป็นหยดๆนะมันแบบพุ่งออกมาเลยอะแล้วยิ่งถ้าลูกดูดข้างหนึ่งนะอีกข้างหนึ่งก็คือแบบเก็บให้ลูกกินได้อีกมื้อหนึ่งเลย แล้วก็อันนี้คือกรวยสุญญากาศแต่ว่าที่กำลังจะเมื่อกี้โฆษณาก็คือ <laughs> ดูสิแล้วเขามีกรวยหลายแบบนะ ไม่รู้ให้ดูแล้ว คุณตอตอเขาจะว่าอะไรฉันไหมอ่ะ อ่ะฉันปิดอย่างนี้ดีไหมเขาจะอุ๊ย อุ๊ยลูกใครน่ารักจัง อ่ะไม่เป็นไรให้ดูไปก่อนแล้วกัน อ่ะอย่างนี้ นี่เขาก็จะมีกลวยแบบนี้ ก็มีคือเหมือนแบบว่าใส่เข้าไปในชุดชั้นใน ระหว่างวันที่แบบสำหรับคุณแม่ที่น้ำนมเยอะ และอันนี้ก็คือเป็นกลวยสุญญากาศ นี่ อันนี้เป็นกลวยที่ครอบเข้าไประหว่างวันได้ นี่แล้วก็จะมีกลวยสุญญากาศหลายแบบนะนี่ เป็นแบบติดกับขวดนมอะไรไปเลยอย่างนี้ อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องปั๊มแบบพกพา น่าใช้จังเลยอ่ะนี่ อย่างนี้ อุ้ยของยี่ห้อเมน ยี่ห้อ อุ้ยน้องโบโทรมาแป๊บนึง ว่าไงน้องโบอ่ะ อ่า เดี๋ยวมา โอเค จ้า อ่ะ ทุกคน so sorry ด้วยนะ พอดีโทรมาคุยงาน ยังอุตส่าห์รออีกตั้งพันคน อ่ะ เดี๋ยว อยากจะรู้ใช่ไหมว่าที่หม่ามีพูดถึงนี่คือเครื่องประคบนม มันไม่ใช่เป็นเครื่องหรอก มันเป็นอุปกรณ์เสริมนี่ เห็นปะเป็นแผ่น เหมือนเวลาเราเป็น เอ่อ ปวดท้องแล้วเอาถุงน้ำร้อนมาแปะพุงอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็คงจะต้องไปเอาไปเข้าไมโครเวฟ หรือว่าใส่น้ำร้อนเข้าไป แล้วก็เอามาแปะที่หน้าอก แล้วตรงกลางอ่ะมันมีรูเห็นไหม ที่จะให้แบบเต้าออกมาอันเนี้ย ก็คือให้ลูกเข้าเต้าได้ หรือว่าถ้าจะใส่เครื่องปั๊มนมก็แนะนำว่าให้ติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเอาไอ้ตัวเนี้ยครอบลงไปประคบไว้อย่างเงี้ย ซึ่งเวลาถ้าเราข้อดีของการที่เราประคบไปปั๊มไปหรือให้นมไปอ่ะ คือนมมันจะออกดีกว่า น้ำนมมันจะแบบ แล้วพอน้ำนมออกดีน้ำนมออกเกลี้ยงนะ มันก็จะกระตุ้นให้สร้างน้ำนมเพิ่ม เข้าใจไหมคะ มันก็จะทำให้เรามีนมเพิ่มขึ้นได้ นะ ร้านเนี้ยเธอไป follow ไว้ Mellow for Kids ดีดีอุปกรณ์เด็กน่ารักมาก แล้วเจ้าของนี่แล้วก็มีอันนึง พี่ตู่ก็มาโฆษณา อันนี้ก็คือเป็นตัวแบบ นี่ เรื่องแก้ปัญหาเต้านมอุดตัน เธอฉันมาเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนแบบน้องหอยเล็กๆเนี้ย เอามาแบบกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเธอสามารถที่จะแบบว่ากระตุ้นไปปั๊มนมไปกระตุ้นไปเข้าเต้าไปก็ได้ แต่ตอนที่ฉันมีลูกมันไม่มีอะไรแบบนี้เธอ แล้วราคามันก็แบบไม่ได้รุนแรงขนาดที่แบบว่าเกินเอื้อมอะไร ได้อยู่ น่ารักมากอะร้านเนี้ยเธอไป follow เลยเธอจะเพลินมาก ให้ดูชื่ออีกทีหนึ่ง นี่ แล้วเจ้าคุณเจ้าของเขาก็น่ารักด้วยนะ พี่เอ๋น่ารักมาก Mellow for Kids นะคะ เป็น high chair ที่เป็นแบบให้นั่งกินข้าวเด็กหรือว่าเตียงนอนที่แบบว่าเหล่าเซเลบทั้งหลายเขาชอบใช้กันที่มันจะเป็นเตียงเหมือนเปลแล้วก็เอามาวางติดกับ เอ่อที่นอนได้อะไรเงี้ย ตรงนี้เขาก็มี น้องพีไม่อยู่หรอกน้องพีลงไปข้างล่างแล้วค่ะ ซื้อตามมี แคปไว้หมดแล้ว เก่งมากคุณแนนซี่ มีออยขอพิกัดแก้วหน่อยงับ อันนี้เหรอ โอวาล่า O W A L A โอวาล่า ลองหา เดี๋ยวนี้น่าจะมีคนเอามาขายเยอะ จริงๆเขาก็มีมาขายในประเทศไทยแล้วนะ มีคนนำเข้า ชื่อสเปรย์พ่นคอเด็ก ซื้อสเปรย์พ่นคอเด็กตามมีลูกหายเจ็บคอแล้วค่ะ อุ๊ย ดีใจจังเลย ขอบคุณนะคะ อ่า อีกตัวนึงที่ เป็นไงล่ะ ฉันก็คือเป็นผู้นำเสนอเนาะ เดี๋ยวเอาให้ดู มันมีจะมีตัวนี้ อันนี้ตัวนี้คือฆ่าเชื้อโรคในลำคอ น้องอังปัง อันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่น อีเจี๊ยบเขาซื้อมาให้ลูกเขาใช้ แล้วอันนี้มันเป็นรสสตรอเบอรี่ เด็กจะชอบมากเวลาแบบ อุ๊ย มามีมามีฉีดให้น้องเอาสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย เขาก็จะแบบไม่อิดออด ส่วนอันนี้ก็คือ Propolis Propolis อันนี้เป็นแบบสำหรับเด็ก แต่ถ้าเป็นของผู้ใหญ่มามีก็จะใช้ Deep Freeze อันนี้คือใช้จนแบบติดละ เพราะว่ารสชาติดี <laughs> แล้วก็หายเจ็บคอนะ เวลาคันคอนี่ฉีดไปนี่หายเลย มามีแม่ออยท้องใหม่ใช่ไหม ไม่ใช่ไหมนะอะไร ไม่ได้ท้องจ้ะ ถ้าเด็กๆขึ้นประถมจะแยกห้องนอนส่วนตัวกันไหมคะ ยังไม่รู้เลย ก็นอนไปเรื่อยๆจนกว่า นางจะแบบเบื่อพ่อกับแม่อยากจะไปนอนเอง แต่ก็มีวางแผนไว้แหละว่าถ้านางจะแยกห้องแล้วจะให้นางนอนยังไงอะไรเงี้ย ขอชื่อร้านตะกี้อีกทีได้ไหม Mellow for Kids M E L L O W แล้วก็ for Kids ค่ะ เข้าไปในอจนะ อจ ช่วงไลฟ์แบบ สองครั้งหลังเนี่ยอยู่ดีเป็นไรก็ไม่รู้ คุณตอตอเขาอยู่ดีก็มาแบนเราไม่ให้รับสติกเกอร์เนาะ ก็ไม่รู้ว่าฉันทำผิดอะไร ฉันก็ทำเหมือนเดิม ไม่รู้ครั้งนี้จะโดนอีกไหม แต่ว่าแบนสติกเกอร์เท่านั้นนะ แล้วยังไงใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ มีเขียนคิ้วสวยมากค่ะ ขอวิธีเลิกจุกค่ะ เมื่อวานลูกๆเพิ่งไปหาหมอฟันมาตามนัด เพื่อโฟไลน์อะไรเงี้ยทุกหกเดือน โอ๊ยตายแล้วเขาก็โทรมาหาฉัน เดี๋ยวนะ น้องบัวพี่ไลฟ์อยู่ น้องบัวอยากได้อะไรจ๊ะ
ไม่ผมผมก็ใส่เป็น
ไม่เมื่อกี้ตั้มโทรมาเพราะพี่ก็ไม่ได้รับเพราะพี่กำลังไลฟ์อยู่ไงนี่ พี่ก็นี่คนดูพี่อยู่พันสี่คนอะเอ้ยพันสี่ร้อย <laughs> ว่ามา
กะจะโทรไปงานพอดีว่า
เอออ่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ไลฟ์เสร็จพี่โทรไปนะจ้ะ <laughs> ตั้มตลก โทษนะคะ มีออย ไม่มีคิ้วเลยหรือว่าเคยโกนคิ้วครับ ใครมันจะไปโกนคิ้ว โกนเพื่ออะไรล่ะจ๊ะหนู มันไม่ได้ไม่มีคิ้วเลย คุณ ติ๊กต็อก เนี่ยนะ หน้าก็นวลซะเกินคิ้วเขาก็คือหายไปกว่าเดิมอีก มันก็พอมีบ้าง ไม่ใช่ไม่มีเลยนะ ใครจะไปโกนคิ้ว โกนคิ้วฉันก็ไปบวชสิ เออ ไหนๆก็จะโกนทั้งทีใช่ไหมล่ะ บวชไปเลย คิ้วมันก็มี มีน้อย ว่าแต่มันมีใช้ดินสอของอะไรคะ อันเนี้ยน้องเคส ส่วนอันเนี้ยน้องชี ซึ่งน้องชีสั้นมาก น้องชีแบบหาซื้อไม่ได้แล้ว ขนาดคิ้วบางยังสวย ตาถึง แล้วด้วยความที่มันทู่นะ ฉันก็ยังอุตส่าห์จะเขียนให้มันเป็นเส้นๆ เท่ากันไหม มันมีช่วงหนึ่งที่ออยบอก ออยเคยเล่าว่าออยไปกินยาปลูกปลูกผมอะ คำว่ายาปลูกผมคือยาปลูกผมจริงๆนะ ไม่ไม่ใช่ยาวิตามินบำรุงผมฮาเลโกะนะ แล้วผลก็คือขนมันขึ้นทั้งตัวใช่ไหมรวมถึงขนคิ้วด้วย ตอนแรกก็ดีใจว่าเฮ้ยขนคิ้วแบบมันมันเยอะขึ้น แต่ว่ามันก็ยาวขึ้นด้วยไง พอมันยาวขึ้นเยอะขึ้นปุ๊บรู้สึกว่าเขียนคิ้วยาก ไม่ชิน เริ่มเริ่มรู้สึกถึงข้อดีของการไม่มีคิ้ว รู้สึกว่าเออเขียนคิ้วง่าย <laughs> กลายเป็นอย่างนั้นไป มันมีหน้าใสมากไร้รูขุมขนมีแหละค่ะ แต่ว่าคุณ TikTok เขามีฟิลเตอร์ให้มันก็เลยดูนวลเป็นพิเศษ อืม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เท่ากันยังเนี่ย ดูไกลๆ แต่ก็ ได้ละมั้ง ขอชื่อยาปลูกผมอีกรอบค่ะ มันไม่ใช่ยาปลูกผมนะ มันเป็นวิตามินบำรุงผมนะคะ มันมีเคยเขียนคิ้วถาวรไหม ไม่เคยค่ะ วิตามินบำรุงผมชื่อฮาเลโกะนะคะ สั่งได้ใน TikTok ก็มีนะ เข้าไปใน Double Twins นะคะ D O U B L E T W I N S Double Twin นะคะ วิตามินบำรุงผม